สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับอ่าดึงลงมันสิย้อนแสงย้านเจ้าของบ่ผู้ดีนะความหมายนะเออโอ้ยแม่นอีหลีตัวละอันนะพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพระเอกพระเอกนางเอกน้อยเฮาสวัสดีครับชื่อว่าจั่งใดครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนุกเกอร์ครับนุกเกอร์คชากรครับ
เกอร์นะครับผมวันนี้ชื่อว่าจั่งใดครับ
เก่งครับ เก่ง คณสนัน
พี่เก่งครับผม
ครับ
อันนี้เป็นทั้งแดนเซอร์พร้อมเป็นทั้ง
แม่นครับ เต้น
อ่าว่าเป็นหมอลำพร้อมเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
ครับ
การเด้ออันนี้อยู่อยู่บ้านใดกันครับ
อยู่โคราชครับ
อ๋ออยู่โคราชแล้วมาเว้าไทยแม่นเนาะเอาไทยไทยโคราชบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ
อยู่ในเมืองโคราชเลยบ่ครับหรือจั่งใด
อยู่ในเมืองครับ
อ๋อจั่งใดคือจั่งใดคืออยากมาเป็นหมอลำเป็นหรือเคยเป็นมาแล้ว
เคยอยู่หมอลำมาแล้วสิบห้าปีครับ
เจ้าเป็นหมอลำมาแล้วตัวมีประสบการณ์แล้วตัวนี้แหม
เคยอยู่ฤดู อยู่ประถมมา
ผม
เจ็ดแปดปีครับ
โอ้ออกจากประถมติครับนี่
ครับ อยู่เคยอยู่เสียงอีสานใจเกินร้อยแล้วก็ประถม
ป๊าดเจ้าคือไปหลายวงแท้
<laughs>
<laughs> โอ้
หาประสบการณ์ครับอ้าย
วงแรกคือวงใดครับ
เสียงอีสานครับ
เสียงอีสานแล้วก็มาประถม
เสียงอีสานแล้วก็ใจเกินร้อยครับแล้วจั่งมาประถม
ใจเกินร้อย แล้วก็มาประถม
วงนี้เป็นวงล่าสุด สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ประถมเสียงอีสานใจเกินร้อยประถมโอ้สุดยอดเลยอันนี้อันนี้เด้อครับพี่พี่เก่งแม่นเนาะครับเนาะ
อยู่แม่นค่ะ อยู่บ้านแฮด ขอนแก่น
อ๋ออยู่บ้านขอนแก่นเราติ
ครับ เลยพระพระไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ออกมานี่บ่ไกล ก็ฮอด
ก็เป็นหมอลำมาหลายปีคือกันแล้ว
บ่ครับเป็น
เอ้า
เป็นคุณครูค่ะ สอนหนังสืออยู่กรุงเทพ แล้วก็ลาออกจากครูแล้วก็
โอ้
<chuckles> มาอยู่หมอลำครับ
จริงจังนี่
แม่นครับ อีหลี
ลาออกจาก
เป็นครูมาก่อน
<chuckles>
แล้วคือใจ
ครูคอมครับ
คุณครู
บ่ครับ
ขอขออนุญาตนะครับ
คอมพิวเตอร์สอนคอมพิวเตอร์
อ่าน้องๆน้องๆวันนี้ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะครับ
อยู่กรุงเทพครับ
ที่มาตรงเวลานะครับขอบคุณมากนะครับตบมือให้
เออพู้นน่ะ
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตหรอกห้องสะอาดถ้วยกาแฟล้างเรียบร้อย แค่ขยะรอบนอกเนาะกินแล้วทิ้งด้วยนะครับอ่า
หมายถึงว่าใครกินแล้วทิ้งด้วย
ทิ้งให้ถูกที่ด้วยนะพี่ไม่ส่งรูปไม่ส่งอะไรนะครับ
ทิ้งให้ถูกที่
แต่ว่าพี่ได้รับรายงานแบบประมาณนี้ แต่พี่ขับรถมาเก็บให้น้องแล้ว แต่น้องๆไม่ผิด แต่ว่าครั้งต่อไปช่วยกันเก็บรอบนอกบริเวณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มันดีมันดีมาก
ให้เวลาอีกสิบนาทีเดี๋ยวเราจะซ้อมตามสบายสิบนาทีครับเดี๋ยวจะซ้อม
เอาต่อเราต่อต่อคุณครูคอมบ่ครับ
แม่นครับ สอนคอมพิวเตอร์
ป๊าดคือคือจั่งใดอันนี้ผมผมถามจากใจอีหลี
มัน
มันมันเป็นจั่งใด
มันเป็นความรู้สึกว่า อัน อัน อันนี้บ่ บ่ บ่ บ่ได้ว่า อั่น นั่นนี่เด้อครับ
ถ้าว่าอยากลองนี่คือสิบ่ลาออกนะ
แม่น
เนาะ
มันเป็นความรู้สึก ลึกๆข้างในคือว่าเราเป็นคนมักร้องมักเต้นมักอิหยังจั่งซี้อยู่แล้วแหมครับอ้าย
อ๋อแต่เก่าอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
มันบ่มีโอกาสบ่ครับแต่กี้ แต่ก่อนเนี่ยมันบ่มีโอกาสเลยติ
มันบ่เชิงว่าบ่มีโอกาสครับแต่ว่า มันสิเป็นในแนวแบบว่า อั่นจั่งพ่อจั่งแม่จั่งซี้แหมครับเพิ่นก็สิมองว่า
อืม
จั่งผู้เฒ่าเนาะครับเอาเว้าเว้าง่ายง่ายคือว่าแม่นครับย้านว่า
ย้านบ่มั่นย้านบ่มั่นคงอ๋อ
เพิ่นเพิ่นยังมองอาชีพแบบว่าแบบเป็นสมัยคนสมัยเก่าผู้เฒ่าสมัยเก่าจั่งซี้แหมครับเป็นอาชีพแบบเต้นกินรำกินจั่งซี้แหมครับ
ครับอืม
มันก็เลยว่าอาชีพครูนี่มันเป็นอาชีพแบบว่าข้าราชการเป็นมั่นคงเป็นหยังจั่งซี้แหมอ้าย
ครับครับ
ครับมันก็เลยอยากให้อันนี้บัดพอว่าเราไปลองเบิ่งแล้วไปแบบว่า ไปเรียนไปคลุกคลีหยังเบิ่งแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่จั่งซี้แหมครับอ้ายแม่นครับ
ครับ มันบ่ถูกจริตเจ้าของเนาะครับเนาะ
รู้สึกว่ามัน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 บ่แม่นก็เลย ก็เลยออกมาจากจุดจุดนั้น
อ๋อ วันนี้ก็เลยมาสานฝันเจ้าของแนวที่เจ้าของคิดว่าแต่กี้อยากเป็น
แม่นครับ แม่นครับก็บ่รู้ว่าสิฮอดใด
อ๋อมันมันมันบ่
มีเรื่องเล่าเล็กๆน้อยจะพูดให้ฟัง
แต่ก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปล่ะครับเฮ็ดไป
มันบ่มีอิหยังเกินความสามารถเราดอกครับ
พี่ปอมแปม
ครับ
วันนั้นที่ท่องให้ฟัง
มาอยู่หมอลำเทื่อแรกบ่มีหยังจักอย่างเลยอ้าย
พี่ปอมแปมท่องกับแม่
อืม
ไม่มีอะไรเลยไม่
ติ๋ม
ไม่มีอะไร
บ่บ่บ่รู้จัก
แต่เมื่อวาน
พื้นฐาน
อิหยังอิหยังเลย
พี่ปอมแปมรำได้
ไม่มีอะไรเลย
เลยครับ
งงไหม
ไม่ไม่มี
บ่บ่บ่
รำได้เลยอ่ะ
อะไรเกี่ยวกับหมอลำเลย
เล่นได้ด้วย
แม้แต่ชุดเพชรของเจ้าของจักชุดก็บ่มี
งงมาก
ปอมแปมบ่เคยรำได้จักเทื่อ
สูทเชิ้ตก็บ่มีใส่นำเขา
เสียงบ่ถึงถือบ่ปอมแปม
ไปเช่าเขาเอา
อืม
เสียงใหญ่
ที่อยู่รัตนสิน
แม่ลูกบ่มีเสียงเสียงลูกหมดแม่เป็นหยัง
อ๋อ อ๋อๆๆโทษๆๆๆๆๆพี่น้องครับ
พี่ปอมแปมนี่สิ สิมาอ่อนซ้อนเสียงแม่ว่าแม่คือเสียงหลายแต่บ่เคยเห็นแม่เสียงหมดจักเทื่อ
เดี๋ยวเราฟังแม่ก่อนเราฟังแม่ก่อน
แม่ ปอมแปมนี่สิ
สิถาม
เออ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 ขึ้นขึ้นไปบ่สุดเพราะว่าเสียงเราใหญ่
อืม
แต่หมู่บ้านไปร่ำถวายเสียงหลวงปู่ ได้
จริงๆนะพี่ปอมแปมรำขึ้นอ่ะคนลุกเลยนะ
พ่อหัดนำแม่
หันนะแม่แล้ว คือหัดกับแม่ติ๋มง่ายหมองว่าเราสิค่อยๆสอน หมองใดเฮาเฮ็ดบ่ได้เราก็สิเอาซ้ำเฮาเฮ็ดได้ก่อนจังซี้นะ
แม่ถึงบอกว่า มาเรียนกับแม่มาหัดกับแม่
พี่แปม
แม่เคยบอกแม่แม่แม่สิบ่บังคับเพราะว่าแม่เคยบอกว่าแก้วเสียงคนมันบ่คือกันลูกลูกคอคนก็ไม่เหมือนกัน คันได้ซ้ำนี่เอาซ้ำนี่เนาะลูกแม่สิบ่บังคับถ้าบังคับมันสิเฮ็ดให้ลูกกระวนกระวายสิเฮ็ดให้ลูกขาดความมั่นใจในตัวเองแม่สิเอาได้ซ้ำนั่นแต่ว่าขอให้ทุกคนทำให้มันดีออกมาดี เนี่ยพี่ปอมแปมก็ทำได้แล้วตบมือให้พี่ปอมแปมหน่อย
นั่งยัง
นะ ท่องไปโลด ทุกคนเสียงดีกว่าพี่มากเสียงดีไม่ได้พูดเสียงดีๆเสียงดีแห้ง เรียนนำอีแม่นั่น เพราะว่าอีแม่จักเราสิรำนำเฮาอั่นจักปีเพราะว่าเราก็ปวดแขนปวดขา
แม่น
โอ้
ย่างได้แล้วนี่
แม่จักสิรำได้จักปีดอกแม่ปวดแขนปวดขาหมด
เอ้า
เอาอย่างนี้
ห้าสิบเอ็ดแล้วเนาะมันก็สิ การได้ก็อีกสองสามปีแล้ว
เดี๋ยวน้องจะ ซ้อม เต้นบ่ายสอง
ซ้อมเต้นบ่ายสอง
น้องเหลือเวลาให้กินข้าวหน่อยเนาะหรือว่าจะหาเวลาไปกินข้าวเองหรือยังไงในช่วงนี้
สลับกันบ่ใครที่เข้าฉากก็คนไป
ให้ดูแลตัวเองนะแต่ว่าไม่ใช่ไปกินข้าวแล้วหายชั่วโมงเลยนะ
save ตัวเองลูก save save ตัวเองให้มันตรงเวลา
เนาะ ให้ดูแลตัวเองด้วยพี่พี่จะไม่นัดบ่ายไอพี่จะไม่ให้เวลาไปกินข้าวแต่ว่าซ้อมถึงบ่ายสองให้น้องๆอ่ะเซตเวลาตัวเองนะ
save save ตัวเอง
เนาะ
เอาอย่างนี้เนาะตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบสามนาที สิบเอ็ดโมงครึ่งไอ้จะพาเริ่มซ้อม
อ่า
ถ้าเราเร็วทุกคนตั้งใจบ่ายโมงครึ่งปล่อย อันนี้รอบแรกนะผมไปซ้อมเต้นบ่ายสองถึงกี่โมง
ประมาณประมาณสี่โมงห้าโมงเนาะ
แกก็เราเพลง
เอาวันนั้นต่อข้าวเสร็จกี่โมงวันนั้น
มัน
ที่กุหลาบขาวอ่ะกุหลาบขาวที่เราไปต่อกันบ่าย
บอกอะไรคนละเพลงกัน
เมื่อวานเป็นของของครูเต้ยแต่ไม่ได้เอา
กุหลาบขาวต่อเสร็จกี่โมง
กำลัง
สี่ห้า
สี่ห้าโมงยังต้องมา
ไม่เป็นไรอย่างน้อยวันนี้ก็ได้คาบหนึ่งเต็มๆช่วงบ่ายเราไปซ้อมเต้นนั่นแหละ
น้องใหม่มาครบแบบเออ
ของใหม่ยังไม่ครบครับ
ขาด
ครบแล้วครบ
อ่า
แม่นดิ
อ่าก่อนที่เราจะเริ่มซ้อมไอ้ไอ้เอาเอาสิ่งดีว่ามันเป็นการ relax อยู่แบบนึงไอ้บอกว่าในฟังเสียงมูโตจะคนอยู่ดิ
แม่น
เอาทีละคนเนาะใครร้องเพลงอะไรได้รำก็ได้เอาเอาคนละหนึ่งเอาคนละหนึ่งทีละคน
เอาตามที่ถนัด
เออเอาตามที่ถนัดเลย จะได้หา
พี่น้องที่ได้เบิ่งมาเนาะ
มองรุ่งมองหยังแบบให้มันถือกับสโลกเจ้าของ
แต่ข่าวเราแล้ว
ไม่ต้องอายนะลูกไม่ต้องอายแสดงความสามารถเต็มที่
ก็ต้องเก่งแบบทำตัวแบบสบายสบาย
น้องเขาบ่อายดอกครับ แต่ว่าน้องเขาบ่อายดอกแต่ว่าผมนี่อาย
ลูกเรือลูกเรือลูก
วันนี้เรือต้องไปเรือต้องเสร็จงานแล้ว
น้องเขาบ่อายเด้แต่ว่าอายอยากอายน้องเขา แต่เสียงดีให้
ร้องเพลงเหรอครับ
ร้องก็ได้รำก็ได้เอาเอาในแนวที่ตัวเองถนัดเลยนะลูกมันจะได้แบบว่ารู้ว่าเป็นตัวตนของตัวเอง
แต่ละคนแต่ละคน
เอาไปร้องเพลงกันแล้วกันครับ ละเมียนเบิดหวังใจยังอ่อน
หมอลำเพลงหมอลำ
ย้อนความห่วง ละคนเคยหักเคยห่วงแพ้แก่เขาแต่เมื่อนั้น ถึงวันนี้พี่บ่ลืม